เรากลับเข้ามาในช่วงที่สองกันแล้วนะครับอย่างที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเราได้รับเกียรติจากหัวหน้าโครงการนะครับและนักวิจัยร่วมอีกสามท่านครับที่จะมาร่วมเปิดโครงการพร้อมกับได้ให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวของโครงการไปพร้อมๆกันนะครับท่านแรกนะครับท่านเป็นหัวหน้าโครงการครับผมขอต้อนรับศาสตราจารย์นายแพทย์กิตติพันธุ์ ฤกษ์เกษมครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านที่สองครับท่านเป็นนักวิจัยและอาจารย์แพทย์ประจำภาควิชาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับต้อนรับอาจารย์แพทย์หญิงณัฐนิตามัชวานนท์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านที่สามครับท่านเป็นนักวิจัยนะครับและอาจารย์แพทย์ประจำภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับต้อนรับอาจารย์นายแพทย์อวิรุธอุ่นอารมณ์ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ และท่านสุดท้ายครับท่านเป็นนักวิจัยครับและแพทย์ประจำสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับต้อนรับแพทย์หญิงอมรพรฤกษ์เกษมนะครับผม สวัสดีครับทั้งสี่ท่านนะครับก็จะมาร่วมเปิดโครงการกับเรานะครับและจะได้มีการพูดคุยในเรื่องของการดำเนินงานต่างๆในแต่ละด้านมุมมองต่างๆของโครงการด้วยนะครับกลับมาที่อาจารย์กิติพันธ์ครับอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ได้ช่วยอธิบายนิดนึงให้กับทุกท่านที่กำลังรับชมผ่านซูมแล้วก็ผ่านทางไลฟ์กันนิดนึงนะครับว่าที่มาที่ไปของโครงการที่เราจัดตั้งขึ้นในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ โครงการนี้นะครับคือโครงการสังคมแห่งสุขภาวะทางเพศที่ชาญฉลาดและยั่งยืนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับเป็นความร่วมมือของสี่สถาบันนะครับตั้งแต่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะสาธารณสุขศาสตร์แล้วก็สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ เป็นที่เราทราบดีนะครับว่าองค์กรองค์การอนามัยโลกเนี่ยบอกว่า ภาวะสมบูรณ์ทางเพศเนี่ยคือต้องมีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจอารมณ์และสังคมนะครับสังเกตว่าเราพูดเรื่องเพศเรามักจะเน้นว่าการไม่มีโรคแต่จริงๆแล้วยังประกอบไปด้วยทั้งเรื่องของเรื่องจิตใจและอารมณ์และสังคมด้วยนะครับซึ่งมีหลายๆประเด็นที่ทางโครงการเนี่ยเราให้ความสำคัญ ภาวะเพศหลากหลายเนี่ยนะครับคือความรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยมีเพศไม่ตรงกับเพศกำเนิดเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ มีมีโอกาสที่ทำให้เกิดปัญหาได้นะครับเพราะว่าในสังคมเราเนี่ยอาจจะถูกกลั่นแกล้งได้นะฮะแล้วก็มีภาวะจิตได้ความไม่เข้าใจถูกบางคนก็เลยถูกบูลลี่ก็ได้นะครับซึ่งนำมาไปสู่ความ ซึมเศร้านะฮะแล้วยังมีเคยมีสถิติว่าสามารถนำไปสู่การรู้สึกว่าด้อยค่าจนฆ่าตัวตายได้นอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ โรคทางด้าน เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์เนี่ยก็มีได้ในกลุ่มนี้ได้สูงนะครับแล้วก็ในกลุ่มนี้เองเนี่ยเขาต้องการได้รับฮอร์โมนชนิดพิเศษนะเพราะว่าอย่างเช่นเป็น เป็นหญิงข้ามเพศก็ต้องการได้ฮอร์โมนอย่างเช่นเอสโตรเจนนะฮะซึ่งการได้ฮอร์โมนประเภทนี้เนี่ยต้องได้ความรู้อย่างดีนะครับได้ฮอร์โมนที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่างเช่นกินยาคุมเหมือนกับทางเพศหญิงที่เขาต้องการคุมกำเนิดอันนี้ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาได้ของไม่ดีนะครับนอกจากนั้นเนี่ยทักษะเรื่องเพศเนี่ยที่ไม่ดีนำไปสู่ปัญหาเยอะแยะนะครับตั้งแต่เรื่องของการท้อง นะตั้งแต่วัยรุ่นนะฮะนี่เราพบสถิตินี้มีปัญหาในประเทศไทยพอสมควรนะตอน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยพบว่ามีวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์ถึงประมาณแสนกว่ารายนะฮะในประเทศไทยนะซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ ไหนจะเป็นเรื่องของ การติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นี่ก็เป็นปัญหาเวลาพูดถึงการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เรามักจะปัจจุบันเรามุ่งจะเน้นถึงเรื่องของเชื้อ เอช ไอ วี นะหรือว่าโรคเอดส์นะแต่จริงๆแล้ว การติดเชื้อเพศสัมพันธ์เดิมๆเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมนะฮะตั้งแต่เรื่องหนองในซิฟิลิสนะครับแล้วก็เราก็อาจจะคิดว่าการซึ่งเรามี ใส่ถุงยางเป็นการแก้ปัญหาโรคหลายๆโรคไม่ได้แก้ด้วยถุงยางอนามัยนะครับนะนะครับแล้วก็นอกจากนั้นการล่วงละเมิดทางเพศก็ยังเป็นปัญหาในบ้านเรา นะครับซึ่งเราพบว่าการขาดทักษะความรู้โดยเฉพาะในเยาวชนเนี่ยจะนำไปสู่ปัญหาได้มากมายนะครับทั้ง ทั้งการที่มีความรู้ไม่ดีทักษะไม่ดีนะฮะทำให้สุขภาพทางเพศไม่ดีก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับตั้งแต่ท้องแต่อายุน้อยนะครับเรื่องของการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ แล้วก็มีการศึกษาในต่างประเทศเพราะว่าถ้าเรามีความรู้และทักษะที่ดีเนี่ยเพราะว่าจะเพิ่มคุณภาพชีวิตนะฮะเพิ่มลดการเกิดโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะฮะแล้วการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรอันนี้สามารถลดได้ดังนั้นเนี่ยเราจึงมีโครงการนี้ขึ้นนะซึ่งเป็นโครงการแรกๆของประเทศเลยทีเดียวนะฮะที่ทำให้ความสนใจทางด้านนี้นะครับโครงการนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนนะฮะจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะในภายใต้โครงการที่เรา Healthy University เราอยากจะให้ทั้งนักเรียนแล้วก็ทั้งบุคลากรเนี่ยมีสุขภาพที่ดีสุขภาพทางด้านเพศภาวะนี้ก็สำคัญนะซึ่งโครงการ Healthy University เนี่ยก็เป็นโครงการหนึ่งในเชิงรุกของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะ โดยโครงการนี้ทำสองปีครับในปีแรกทำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะเน้นหนักเกี่ยวเรื่องของการหาข้อมูลพื้นฐานนะนี่สำคัญมากจะทำอะไรเนี่ยเราต้องหาข้อมูลกับว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรแล้วเราจะทำอะไรได้ตรงประเด็นนะครับ อันที่สองเราจะอบรมแกนนำสุขภาพนะครับและมีอบรมเชิงปฏิบัติการนะฮะในระดับแรกนะฮะแล้วทุกอย่างเนี่ยเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์กับทั้งบุคลากรทั้งนักเรียนผ่านโซเชียลมีเดียทุกรูปแบบนะครับ ส่วนปีที่สองคือ สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก นะครับเราจะมีหลักสูตรแกนกลางนะหรือเรียก Comprehensive Sex Education อันนี้เป็นหลักเข้มข้นนะฮะซึ่งก็จะมีตัวแทนแกนนำเช่นกันเรามีคู่มือทุกอย่างก็เป็นไปตามในโซเชียลมีเดียนะฮะ สุดท้ายผมจะขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่ให้การสนับสนุนโครงการของเราและที่ลืมไม่ได้นะครับคือสำนักบริการเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ไอ ที เอส ซี ที่ให้ความกรุณาสนับสนุนให้เรามาเปิดตัวในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมและนี่นะครับก็เป็น ที่มาที่ไปนะครับรวมไปถึงวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาอาจารย์ครับถือว่าครบเลยนะฮะสำหรับโครงการนี้
ครับ
ได้ทุกทุกอย่างทั้งทักษะความรู้นะครับผมรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาวะทางเพศนะครับผมซึ่งให้ทุกคนรวมไปถึงบุคลากรและก็น้องๆในมชเนี่ยนะครับได้เรียนรู้แล้วก็ตระหนักไปพร้อมๆกันนะครับผมเอาละครับเราจะมาต่ออีกหนึ่งท่านกันดีกว่านะครับผมท่านนี้นะครับผมท่านจะมาพูดในเรื่องของความหลากหลายทางเพศและการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในการดำเนินงานของโครงการในครั้งนี้ด้วยนะครับผมโอกาสนี้ต้อนรับ